สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ อี พี ที่สิบสามนะคะ วันนี้เป็น อี พี ที่สิบสามแล้ว วันนี้ก็ได้มาประมาณหนึ่งนะคะ เอ่อ ทางร้านเรานะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ขอแค่ลูกค้าพร้อมรับนะคะ ปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ มั่นใจได้นะคะว่าได้องค์ที่ต้องการแน่นอนนะคะ แต่ต้องพร้อมรับของด้วยนะ แต่ละองค์นะคะ เราบอกราคาชัดเจนมากนะคะ ถ้าท่านไหนคิดว่าแพงหรือว่า กำลังไม่พออย่างเงี้ย สามารถปล่อยผ่านได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้บังคับใคร ย้ำอีกทีนะคะ เราไม่ได้บังคับใครนะคะ เอาตามความสมัครใจนะคะ ของทุกๆท่านนะคะ เอากันเลย วันนี้มาเริ่มเลยนะคะ ตั้งแต่องค์แรกนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ทำเป็นหมายเลขไว้เลย ง่ายสุดๆนะคะ เป็นองค์นี้นะคะ องค์ที่หนึ่งเป็นองค์นี้นะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นด้านหน้า เลี่ยมกรอบแล้วนะคะ เลี่ยมกรอบแล้ว เป็นด้านหน้าค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง สะท้อนแสงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นกรอบ มีกรอบนะคะ ก็เลยสะท้อนแสงนะคะ ด้านหลังนะคะ พยายามให้ดูชัดๆนะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ชัดไหมเอ่ย อันนี้นะคะ องค์นี้เป็นหมายเลขหนึ่งนะคะ
ของนี่มันสูงกว่านั่น
เป็นหมายเลขหนึ่งนะคะ
กลางมันสูงอะไร
หมายเลขหนึ่งอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
มันก็เลยมองว่ามันเท่ากัน
เก้าร้อยห้าสิบบาท ต่อมานะคะ เป็นหมายเลขสองค่ะ นะคะ หมายเลขสอง เลี่ยมกันน้ำเหมือนกัน มีกรอบเหมือนกันนะคะ
มี
ด้านหน้านะคะ ด้านหน้า
บอกพี่หมูพี่หมูตัดไม้ไปต้นมาอุดตรงนี้นะได้ร่มรถเวลาจอดกลางวันเนี่ยไม่ร้อนแล้ว แต่บางทีมันก็ลำบากถ้ามีรถยนต์มาจอดนะต้องอยู่ตรงนี้ไหม เอารถยนต์เข้ามันก็ติดก็ติดเสา
ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะด้านหลัง
มันต้องก็ต้องเอาเข้ามามานั่งก็ต้องมาไว้อย่างนี้ก่อน
ด้านหลังนะคะ
คันคันที่ทำเอง คันไว้บนนะ นี่ไงเดี๋ยวเอาภาพไว้บนนี้เราเนี่ยบนคานอันเนี้ย โอ้ถ้าใหญ่ถ้ามันยังไม่ต่อเสาไปนู่นนะ บนผมต่อเสานู่นแล้วก็เอาออกไปได้
เนี่ยค่ะ องค์ที่สองนะคะ หมายเลขสอง
มันเนี่ยกระตุกไว้มันได้กันดึงไม่ออก
หมายเลขสองนะคะ อยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบนะคะ เก้าร้อยห้าสิบต่อมานะคะเป็นหมายเลขสามค่ะ
แล้วทำนี้เชือกไว้ นะ ไม่อยากจะทำเสาต้นมันใช้ได้ มัดเชือกกระตุกนะไม่นานยาวสุดเนี่ยกระตุกมันก็หลุดแล้ว
นี่นะคะ หมายเลขสาม อันนี้ ข้างหลังนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ เมื่อกี้ด้านหน้านะคะ จะสะท้อนแสงนิดนึงนะ จะพยายามให้เห็นทุกซอกทุกมุมนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นด้านหลัง ด้านหน้านะคะ ด้านหน้า โอเค หมายเลขสามนะคะ นี้ องค์ที่สามนะคะ องค์ที่สาม หมายเลขสามอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ เป็นหมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขสี่ ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้า ด้านหน้านะคะ ขอบบนนะคะ ขอบข้างบน ขอบข้างค่ะ ขอบข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นด้านหลัง ด้านหลัง เป็นหมายเลขสี่ค่ะ นี้เป็นหมายเลขสี่นะคะ หมายเลขสี่ หมายเลขสี่อยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบ ต่อมาเป็นหมายเลขห้าค่ะ เป็นหมายเลขห้าค่ะ เป็นหมายเลขห้าค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านบนนะคะ ด้านบนของด้านหน้า ขอบข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเขียนว่าหลวงปู่โตะนะคะ ค่ะ องค์ที่ห้าค่ะ หมายเลขห้าอยู่ที่ อยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบค่ะ เก้าร้อยห้าสิบนะคะ ต่อมา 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 ต่อมานะคะ เป็น อืม เริ่มจากข้างล่างกันก่อนดีกว่านะ เอาเป็นหมายเลขที่ หมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะ ช่วงกลางจะเอาไว้เป็นไฮไลท์ช่วงท้ายเลยนะคะ อดใจรอนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านหน้าค่ะ เป็นด้านหน้าค่ะ ขอบข้างค่ะ ขอบข้าง ด้านหลังค่ะ หมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้หมายเลขที่สิบเอ็ดค่ะ รัดคิวก่อนนะคะ หมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะ หมายเลขที่สิบเอ็ดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ หมายเลขที่สิบเอ็ดอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นหมายเลขที่สิบสองค่ะ หมายเลขสิบสอง สิบสองนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้า เป็นด้านหน้านะคะ ด้านล่างค่ะ ขอบข้างค่ะ ขอบข้าง ขอบข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเขียนว่าสมเด็จตรัสรู้ ใช่ไหม ใช่ หมายเลขสิบสองค่ะ องค์นี้เป็นหมายเลขที่สิบสองนะคะ สิบสอง อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบค่ะ ห้าร้อยห้าสิบ ต่อมาค่ะ เป็นหมายเลขที่สิบสามค่ะ สิบสาม ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้า ด้านหน้าเขียนว่ารวยนะคะ รวย ขอบข้างหลังค่ะ หลวงพ่อรวยนะคะ หลวงพ่อรวย วัดตะโกจังหวัดอยุธยาค่ะ หมายเลขที่สิบสามค่ะ สิบสาม ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูช่วงกลางนะคะ เป็นไฮไลท์ของ อี พี ที่สิบสามนะคะ เริ่มจากหมายเลขหกกันเลยนะคะ คืออะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ พยายามแบบให้ดูแบบทุกซอกทุกมุม ชัดๆ ด้านหลังค่ะ เป็นหมายเลขหกนะคะ หมายเลขหก หมายเลขหกพันห้าร้อยบาทนะคะ พันห้าร้อยบาทนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นหมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดดูข้างในแบบดูเนื้อแบบเก่ามากเลยนะคะ แต่ว่าเลี่ยมไว้แล้วนะคะ เขาเลี่ยมไว้นานแล้วค่ะ แต่ดูเนื้อข้างในดูเก่าค่ะ ด้านหลังค่ะ ขอบข้างนะคะ ดูเนื้อเก่ามากๆเลยนะคะ หมายเลขเจ็ดค่ะ นี่เป็นหมายเลขเจ็ดนะคะ หมายเลขเจ็ดนะคะ หมายเลขเจ็ดอยู่ที่ พันห้าร้อย บาทค่ะ พันห้าร้อย บาท ต่อมาเป็นองค์นี้นะคะ อันนี้เป็นหมายเลขแปดนะคะ ด้านหน้าค่ะ เนื้อข้างในแบบ ดูอย่างเก่ามาก ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าค่ะ พยายามให้ดูทุกซอกทุกมุมให้ดูชัดๆนะคะ เพื่อเป็นการพิจารณาและตัดสินใจนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลัง ดูข้างหลังก็ยิ่งเก่ามากเลยนะองค์เนี้ย เป็นหมายเลขแปดค่ะ หมายเลขแปดนะคะ หมายเลขแปด หมายเลขแปดอยู่ที่พันห้าร้อยบาทค่ะ พันห้าร้อยบาท ต่อมาค่ะ หมายเลขเก้าค่ะ ดูนะคะ ขนาดยังไม่ส่อง ยังแบบ เก่ามาก ดู เนื้อแบบ อืม เนื้อไม่ต้องพูดถึงเลยนะ เนื้อเขาแบบ เก่ามาก ให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะ พยายามหาแบบช่องชัดๆให้เลยนะคะเนี่ย หาแบบ สะท้อนแสงนิดนึง ด้านหลังค่ะ เป็นด้านหลังนะคะ ชัดไหมเอ่ย อ่ะ ชัดละ เนี่ยค่ะ ดูชัดๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นหมายเลขเก้าค่ะ หมายเลขเก้าอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ต่อมานะคะ เป็นองค์สุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นหมายเลขสิบค่ะ ที่วางไว้เป็นหมายเลขสิบนะ หมายเลขสิบ ข้างล่างข้างในเหมือนแบบเป็นรูอะค่ะ โอเค นี่เป็นหมายเลขสิบนะคะ หมายเลขสิบนะคะ หมายเลขสิบอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ โอเค วันนี้ก็จะมีทั้งหมด สิบสาม สิบสาม เหรียญนะคะ สิบสาม หมายเลขนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ถ้าสนใจองค์ไหนนะคะ ให้พิจารณาดีๆก่อนตัดสินใจที่จะปิดนะคะ รบกวนนิดนึงค่ะ ให้พิจารณาดีๆก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาด เพื่อไม่ให้คนอื่นพลาดอะค่ะ เพราะว่าบางทีปิดไปแล้ว แล้วตอนเย็นปิดไปตอนเช้ามาบอกยกเลิกอย่างเงี้ย คือมันเสียโอกาสคนอื่นมากๆนะคะ รบกวนตัดสินใจดีๆนะคะ ถ้าชอบองค์ไหนค่อยปิดนะคะ แล้วก็ สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่ ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่ ศูนย์ นะคะ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ รบกวนตัดสินใจดีๆนะคะ ก่อน ก่อนที่จะปิดนะ ถ้าคนไหนคิดว่าแพงให้ปล่อยผ่านนะคะ ให้ปล่อยผ่านนะคะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ Subscribe ให้ด้วยนะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เดี๋ยว อี พี หน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ